จะเฮ็ดแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ รถไถลงบ่ได้ครับ รถไถไงลงมาก็ ติดลม เอารถไถนาเดินตามมาก็ติดลมครับพี่น้องครับ จำเป็นก็ต้องใส่คาดนี่แหละครับพี่น้องกวดเอา คาดเอา ก็ได้ปรับ บ่งามเก่าครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมไปเมื่อเช้าครับกระบะซ้ายติดลมชั่วโมงกลัวครับพี่น้องก็จะเอาขึ้นได้ เอารถไถขึ้นได้แล้วก็เฮ็ดหยังบ่ได้ผมก็ได้มาใส่คาดครับพี่น้องคาดเอา เอาคาดมือนี่ครับพี่น้องไม่เฮ็ดเอาก็บ่เฮ็ดก็บ่ได้ครับเขาปลูกนี่ก็มาไว้เรียบร้อยครับพี่น้องเดี๋ยวบ่เฮ็ดมันก็ คือว่าจะได้ทิมเขาปลูกครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นก็คือว่าพร้อมเกิดแล้วครับพี่น้องนี่ออกหากงามๆครับ เดี๋ยวยันเฮียครับพี่น้องเพราะว่ามีอยู่สองพันครับ นี่ครับพี่น้อง ก็ออกข้างเรียบร้อยครับพี่น้องครับงามๆเลย ก็เป็นข้าวเจ้าดอครับพี่น้อง ผมก็จะว่านตรงนี้ครับพี่น้องนี่ ตรงที่ว่าบ่มีน้ำจักหน่อยละ ช่วงมีน้ำนี่ก็จะเว้นไว้เพราะว่าจะว่านกับเจ้าดอฝั่งนี้แล้วก็ จะว่านเป็นข้าวเหนียวดอบ่หลายครับพี่น้องหน่อยๆครับ เดี๋ยวก็มาติดตามรับชมกันครับพี่ๆน้องครับว่าจะ เกิดบ่เกิดครับ มาเฮ็ดนาปีแรกก็โอ้ลำบากหลายพี่น้องรถไถก็ไถบ่ได้เจ้าของได้ขวดเอา ใส่คาดขวดเอา ตรงนั้นว่าจะปั้นกันแท้ก็ปั้นบ่ได้พี่น้องเป็นดินทราย ปั้นขึ้นเพิ่นก็ไหลลงคือเก่านะครับก็เลยได้ปล่อยเลย ปล่อยเลยตามเลยครับแต่จะว่านเอาซ้ำที่ว่าเพิ่นเกิดได้ซ้ำไหนก็จะเอาครับพี่น้องครับ จะดำเอาครับ อ่าถือว่าลำบากอยู่ครับพี่น้องเพราะว่าใส่รถไถบ่ได้นะครับ ก็บ่ไปหยังครับลำบากก็ เฮ็ดคือเอาแหละครับพี่น้องเฮ็ดเอาได้เท่าใดก็เอาดีกว่าบ่บ่ได้เฮ็ดครับพี่น้อง ลงมือเฮ็ดดีกว่าบ่เฮ็ดครับพี่น้องถึงจะลำบากก็ได้ นะครับพี่น้องเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับพี่น้องครับ ก็จะ ภาพก็จะไกลจักหน่อยนะครับผมก็จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้ไม่มีผู้ใดถ่ายให้ พาชมบรรยากาศว่านกล้าครับพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็น พระเจ้าดอครับพี่น้อง นี่ครับ ผมก็จะว่าน ทีๆเลยแหละครับพี่น้องเพื่อ เพื่อเพิ่นตายครับ นี่ครับพี่น้อง บ่ว่านก็บ่ได้ครับเพราะว่าเพิ่นพร้อมที่จะเกิดแล้วนะครับพี่น้องต้องว่านครับ นี่ครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับพี่พี่น้องครับ เช้าครับพี่น้องครับผมก็ เทื่อแรกครับพี่น้องวันก็ ก็เคยเห็นตะพอตะเมียบันเฮ็ดตะน้อยๆอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับก้าวจักสิที่สีหาง พอดีเมื่อกี้ผมแง้มเบิ่งแล้วเขามันอาจจะเหลือครับพี่น้อง ผมก็เลยกลับไปวานย่ำหมู่เก่าอีก ย่างเส้นทางเปลี่ยนไปครับ ลมแห้งครับพี่น้องนี่ลมแห้ง ยางก็ยากแล้วครับ น้องครับยางไหลกับลม ว่านไปไกลๆเอา ดินลมแห้งครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวดอครับพี่น้องครับ เมื่อกี้วันข้าวเจ้าเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ก็จะวันข้าวเหนียวครับพี่น้อง ข้าวเหนียวกับปลาไหลครับพี่น้องกับคู่นึงครับนี่ วันคู่เดียวครับพี่น้องครับ
วาดปุ๋ยและวาดไก่ เยี่ยมเยี่ยม
มาพอแหลมมามาวันไหนนี่ จักทีจักทางพี่น้องเอ้ยผมก็เดาๆไปแต่ละบ่เคยเห็นจักเทื่อ บอกพ่อแหลมมาร้องให้เบิ่งอยู่นี่ วิธีการวานก้าห่างที่สำเร็จ
พ่อแหลมนี่เสี้ยนมันคักๆเลยเด้นี่
พ่อแหลมเขียนวานบ่
สุดยอดผมเลยเด้นี่
โอ้วานนี่นะ มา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 วัน นี่นี่ผมวานตรงนี้พ่อแหลมวานตัวนี่
บ่ได้จะไปการกันนั้นไม่ไปซ้ำกันนั้น
มันทีโพดบ่พ่อแหลม ทีโพดบ่ พ่อแหลมว่าทีโพดเอิ้นพี่น้อง
บ่แล้วแต่ว่ามันก็คัก
มามามาวานตัวนี่นี่เหลืออยู่นี่
ยามเขาเอามันก็คักเนี่ย
ฮะ
ยามเขาเอาได้แล้วนะปานี่
พอดีวะ
พอดีพอดีพอดี
พอดีอยู่มันบ่
แต่ว่าหนาพออยู่
หนาอยู่บ่
หนาอยู่
เอาเดี๋ยวไอ้พ่อแหลมวานต่อไปนี่
เอามาจากงานไหน
เอาซื้อนี่เด้อพ่อแหลมเด้อนี่นี่พอแล้วมันผมวานเลยแล้วมันบางบ่ บ่วานทั้งคุณบ่วานมันจะปนกันบ่เอา นี่นี่วานซื้อนี่ไปนี่ นี่มันเป็นข้าวเหนียววานจากนี่ไปนี่
ว่ายมันบ่เอาตัวนี้บ่เบิดเด้
บ่เบิดกับบ่ไปหยังไปซ้ำทางคุณก็ได้ครับ เอาลิ้มมันนี่ก็ง่ายก็ได้พ่อแหลมนี่ เอาลิ้มมันนี่ฮอดซื้อนี่ก็ได้นี่
นี่บ้านเขานี่เขาเจียวเฮ็ดจังซี่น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 ี่พ่อเอ้ย
ถ้าพ่อเบิดเอาซื้อนี่เด้อพ่อแหลมเด้อ ถ้าพ่อเบิดนี่วานซื้อนี่เพราะว่าไปใกล้พุ่นบ่ได้มันเป็นข้าวเจ้า
สวยงามมากๆเลยล่ะนี่
ครับ โอ้ว่าได้ไหมครับได้ผู้ ผู้คนเคยเห็ดเมื่อวานนี่ไหมครับ
เช้าหน้าคักๆเลยนี่ครับนี่เช้าหน้าคักๆของแท้เลยนี่
เออ ของแท้มาแล้วครับบ้านของแท้มาแล้ว
พ่อกับเมียนี่เฮ็ดให้หน้ามาตลอดนี่
นี่ครับวิธีการว่านก้าแต่ว่าสูตรผมเป็นสูตรเดาครับพี่น้อง บ่เคยเฮ็ดกระเดาเอา พอดีพอแหลมเมื่อวานให้นี่ครับเนี่ย
แต่ว่าถ้าอยากเอาหนาเขาก็ซ้ำไปอีกรอบนึง
โอ้ถ้าอยากเอาหนาวซ้ำอีกจังหน่อย อืม
แต่ว่าเขาต้อง ไล่มันให้มันเสมอกัน
ครับ
ความเสมอมันสิอยู่น้ำกันเขาวันแล้ว
วานมือไป
แม่น
ครับ
บ่มันสิเทบึ้มๆลงเด้
ผมผมก็เฮ็ดแบบมั่วๆครับพี่น้องบ่เคยเฮ็ดนี่ต้องให้
แต่ว่าก็แม่นอยู่ดอกอันนั้นก็ได้อยู่
ต้องให้ผู้เพิ่นรู้จักเฮ็ดให้เบิ่ง จังซั่นแหล้วผมบอกให้มาวันให้เบิ่งแต่ทีแรกก็บ่มายากอยู่
แต่ว่าเราต้องโปรยไปเรื่อยๆให้มันเสมอกัน
ปล่อยไปเรื่อยๆ มันสิเกิดบ่พอแหลมน้ำท่วมแบบเนี่ย
เกิดตัวเขาแซ่ไว้แล้ว
บ่ ย่านมันเน่าไหม พอละมั้งเดี๋ยวมันจะไปใกล้พอแหลม
มันอยู่
วันกลับไปทางคุณได้บ่ครับเดี๋ยวมันจะไปใกล้เขาเจ้าโพดผมย่านปนกัน
ห้วยเขาเจ้าวิสัยบัน
เขาเจ้าผมวันเมื่อกี้เด้
แกพุ่นบ่
ครับ
แกนี่พ่อได้พ่อแหลมวานพ่อเลยเด้
โอ้พอแล้วบ่
พ่อแหลมเอาซ้ำนี่เนาะ
อ๋อคือที่เหลือบ้านเนี่ย
เลี้ยก็เลี้ยตัว
วันขึ้นไปหันจังน้อยก็ได้พอแหลมนั่น นั่นแหละครับยางไปหันจังน้อยจักเมตรกว่าๆสองเมตรแต่ว่าเย้าเข้าไปไกล
แต่ว่าตัวจิตเกียน้อยว่านั้น หนาแล้วเด้น่ะ
ผมวันไว้มันนานบ่
หนาแล้วเด้
พอแหลมเอาใส่ตรงฝุ่นนะพอแหลม
ฟาร์เมอร์ชาวนาเด้เนี่ย
นี่ครับของแท้ครับพี่น้องของแท้
ของแท้เลยครับนี่
ของแท้ต้องแบบนี้ นี่ครับ ทั้งเห็ดนาทั้งเห็ดเหียนได้ทุกแบบครับ
บ่ขี้ไล่เด้พ่อแหลมนี่ ผู้ให้ก็จริงอยู่แต่ว่ามากสาวสมัยแท้เด้
นี่ครับ <laughs> ครับพอแล้วพอแล้วพอนั่นละนานละงามเลย แต่ผมวัน
บ้านอีกบ่ได้เด้มันหนาแล้วนี่
ผมวันไว้มันนานบ่พอแหลม หนากับบ่เป็นหยังครับ พอแหลมกะเหลือกะบ่บ่วันเลยพอแหลมกับมันเหลือ นี่ผมวันไว้พอแหลมว่ามันจะหนาเกินไปครับพี่น้อง ครับ
หนาโพด
ผมก็เฮ็ดบ่เป็นนะครับพี่น้องผมก็วานด้นน่ะ
เวลาถอนมันสิบ่ได้
ยามถอนจะถอนยาก
บ่มันมันหนาโพดมันก็บ่ขึ้นมันขึ้นช้า
มัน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 โปวดบ่
แต่ว่าถ้าหนานี่ขึ้นถอนง่ายแต่ว่าขึ้นช้า
จังได๋โอ้เขาเขาเฮาใหญ่ซ่า
แม่นใหญ่ช้า
แต่ว่าเฮาถอนง่ายพอแหลมกันเหลือก็บ่เป็นหยังเอาทิ้งก็ได้
เบียร์ดอกมันสิเหลือ
ไปให้เป็ดให้ไก่ไปซั่นละ
เดี๋ยวมาใส่หมองนี่ละงานพอแหลมบาน
อ๋อใส่หม้องเก่าซ้ำหม้องเก่า
แกนี่มันบ่ทันถึงปานใด
นี่ครับพี่น้อง ต้องให้ผู้เฮ็ดเป็นมาเฮ็ดจังสิแม่น อันนี้ผู้เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องตะรถก็บ่ได้ไถเอาคาดกะกวดเอาพี่น้อง
ไปไปแล้วละบันแล้วละบัน
เบิดแล้วบ่พ่อแหลม
เมื่อแล้วครับ
โอ้ครับขอบคุณหลายๆครับผม
เมื่อแล้วนี่
เดี๋ยวก็รอติดตามรับชมกันครับพี่ๆน้องครับนี่ ว่าจะขึ้นแบบใดจะงามบ่งาม จะเกิดบ่เกิดแต่น้ำท่วมครับพี่น้องรู้สึกว่าถ้าฝนมาอีกนี่ ย่านบ่บ่รอดครับพี่น้องแต่ว่าผมก็คิดว่ามันน่าจะเกิดอยู่ครับตรงที่ว่านู้นๆก็มีอยู่ครับพี่น้องครับนี่
บอกแค่เจ้ามาเก็บย้อนปึกอื่นเนี่ยเด้อ
เอ้
พี่น้องเนาะ
โอ้พี่น้องเงินพอแหลมมามาเก็บยอดบักอื้อเนี่ยมันสิตายแล้ว
จักดอกจักหยัง
เฝ้ามาเอาดอกมาเอายอดพี่น้อง <laughs> คุณครับตายเบิดพี่น้องเอ้ยฝนตกพายุเข้าหึมหลาย ปลูกยังไว้กับบ่ยังนะครับปีนี้ ต้นมะพร้าวก็น้ำท่วมต้นกล้วยก็น้ำท่วมครับพี่น้องครับ แต่ผมว่าผมจะย้ายขึ้นอยู่ครับสำหรับต้นมะพร้าวแต่ว่าต้นกล้วยเนี่ยน่าจะปล่อยครับพี่น้องเมื่อยครับบ่ไหวครับ ก็เฮ็ดหลายอย่างครับพี่น้องครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็พาพี่ๆน้องๆครับมาว่านก้าครับพี่น้องของผมก็ น่าจะเป็นได้ดำหมดครับพี่น้องเพราะว่าจะใส่เฮ็ดนาว่านบ่ได้ครับ หนึ่งละที่แรกติดแตงโมติดแตงกวาติดทั่วพุ่ม แล้วบัดนี้ก็น้ำท่วมแตงกวาแตงโมทั่วพุ่มเรียบร้อยเบิดครับพี่น้อง รถไถก็ลงบ่ได้บัดนี้ลมครับพี่น้องเป็นนาดิน มันจะเป็นดินทรายครับพี่น้องครับนี่แบบนี้ครับ เป็นดินทราย ก็จะลมจังหน่อยครับพี่น้องรถไถลงบ่ได้เลยครับตอนที่ว่าที่แรกจะให้ลุงอามาไถครับพี่น้องไถเพิ่นเอารถไถใหญ่มาไถให้ ก็จะไถได้อยู่ประมาณ สิบกว่าเมตรครับพี่น้องนี่ละเวิ้งนี่ที่ผมว่านก้าแหละครับ ก็ได้ประมาณสิบกว่าเมตรนี่แหละครับบ่หลาย ก็ประมาณงานกว่าๆประมาณนี้ครับบ้านนี้มันลมมันเฝ้าขึ้นนะครับพี่น้องรถขึ้นได้ แล้วก็บ่ลงอีกบ่ไถเลยครับพี่น้องก็ปล่อยไว้แบบนี้เลย เมื่อเช้าก็ให้รถไอ้ไถนาเดินตามนะครับของบ่าวซ้ายมาไถอีก ลงไปบ่ถึงสามนาทีครับพี่น้อง ติดลมครับเป็นชั่วโมงก็เอาขึ้นบ่ได้พอเอาขึ้นได้แล้วกับเพิ่นก็กลับ ผมก็เลยได้เอาคาดแล้วครับพี่น้องมาคาดเอา ก็ลำบากอยู่ครับพี่น้องถือว่าลำบากอยู่สามชั่วโมงครับพี่น้องก็จะได้ซ้ำนี่ผมเฮ็ดอยู่นี่ ทั้งเฮ็ดทั้งเสาเมื่อยแล้วครับพี่น้องสามชั่วโมงครับนี่ เอามาคาดมาเคลียร์มาถอนหญ้ามาหนีออกครับพี่น้อง ก็ได้มาหว่านกล้านะครับพี่น้องเพื่อที่ว่าจะได้ดำนาครับ ถ้าบ่ดำก็บ่ได้ก็จะปล่อยถิ่มซื่อๆก็เสียดายครับพี่น้องครับ ถึงจะลำบากปานใดก็ต้องเฮ็ดเอาครับพี่น้องได้หน่อยดีกว่าบ่ได้ครับพี่น้องครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็รอติดตามรับชมตอนที่ว่า กล้าผมใหญ่แล้วผมมาดำนาเดี๋ยวจะถ่ายพี่ๆน้องๆได้รับชมอีกเทื่อนึงครับผม ก็สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม